ขั้นตอนการสตาร์ทนะครับ เปิดวาล์วน้ำมันครับ บีบไม้สุดเลย แล้วก็ปั๊มลมครับ ไม่ติดครับ ปิด แล้วสตาร์ทไล่ พอดังนี้เปิดใหม่ครับ
นี่ครับเป็นวิธีการดับเครื่องนะครับ ครับผมก็ใช้สำหรับกำจัดยุงและแมลงทาง ทางด้านตามราชการแล้วก็เอกชนนะครับ เครื่องพ่นหมอกควัน SUPERFOG BW ยี่สิบห้า บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัด ขอบคุณครับ